สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะไปดูสวนกันนะคะ บ้านกับสวนนะคะห่างกันประมาณ เดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ในสวนนะคะส่วนมากแล้วจะเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะ
ต้นเสาธรรมดา
เรามีปัญหานะคะเรื่องของน้ำค่ะ
มันก็ 2 เมตรก็คิดถอย
ก็เลยเตรียมถังน้ำ เพื่อที่จะสำรองกักเก็บน้ำไว้ค่ะ ก็ต้องไปวางไปติดตั้งนะคะ
พามาดูต้นขนุนนะคะ นี่ดูความสูงของคนนะคะ นี่ขนุน ใหญ่ไหมคะ นี่ มีกี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มี7ลูกค่ะ นี่เลยดูความสูงนะคะ นี่ แค่นี้เอง นี่นะคะ แอบดูรังมดแดงนะคะ เขาอยู่กันยังไงเนี่ย โอ้โห เยอะมาก นี่นะคะ มดแดง นะคะเขาอยู่
ตรงนี้เป็นแนวรั้วนะคะ ก็จะมีต้นข่อยขึ้นมานะคะ
อันนี้เอาไม่ได้
เราก็เอาไว้เป็นแนวรั้ว แต่ว่าต้องมาตัด ต้นลำต้นออกไปนะคะ ให้มันลอยอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมันนี้ใช่ไหม
เพื่อให้มันอยู่เป็นแนวรั้ว แต่ว่าตัดการเจริญเติบโตของต้นนะคะ พอดีไม่มีเลื่อยไฟฟ้านะคะ ก็เลยใช้เลื่อยตัดแบบธรรมดาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีความรู้เรื่อง เลื่อยไฟฟ้าอะไรก็แนะนำได้นะคะ อยู่เห็นว่ามีทั้งแบบแบตเตอรี่แบบ อะไรอะ แบบเขาเรียกว่าอะไรชาร์จไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจะเลือกซื้อแบบไหนดีเหมือนกันค่ะ เคยไปอ่านคอมเมนต์นะคะ สำหรับคนที่เขาซื้อเลื่อยไฟฟ้าแบบ แบตเตอรี่อะค่ะ เขาบอกว่า ตด ยังไม่หายเหม็นเลยนะคะ แบตหมดแล้วอะ ไม่รู้จริงหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆพอมีความรู้แนะนำได้เลยนะคะ อิ๋วตัดแบบนี้นะคะ ภาษาบ้านอิ๋วเนี่ยบางทีเขาจะพูดว่าจะกาดบจะกาสเมาอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาด สวนอะไรพวกนี้ค่ะให้สะอาดนะคะ ภาษาแต่ละที่อิ๋วฟังพวกเพื่อนๆคุยกันนะคะ มีแบบสนุกอะนะคะ แต่อิ๋วโดยส่วนตัวแล้วนี่คือพูดภาษาเขมรสุรินทร์ค่ะ ก็ฟังเพื่อนๆคุยกันนะคะ ก็น่ารักดีนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ลองมาฟังภาษาพื้นบ้านสุรินทร์อิ๋วบ้างนะคะ ก็เหมือนอย่างนี้นะคะ ก็จะพูดอิ๋วก็จะพูดว่า โยกเม็ดนะมากัดดำเชอนะคะ ก็คือว่าเอามีดนะคะ ก็ใช้แทนกับเลื่อยด้วยค่ะ เอามาตัดต้นไม้ค่ะ วันนี้นะคะอิ๋วก็จะตัดประมาณนี้ไปก่อนนะคะ ก็เท่าที่พอที่จะทำได้นะคะ ก็ตัดไปเรื่อยๆ วันนี้ก็ได้หลายงานอยู่ค่ะ วันหยุดของอิ๋วนะคะ จะอาทิตย์หนึ่งเนาะมีอยู่7วันนะคะ ทำงาน6วันนะคะ หยุด1วัน สวนต้องเดินทางนะคะ ก็ครึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าถามว่าไหวไหมนะคะ ก็ พอทำได้ค่ะ แต่ว่าเราก็พยายามคิดวิธีการนะคะ ที่ว่ามันไม่ทำให้เราที่จะต้องเหนื่อยมากจนเกินไป แล้วเราก็ได้พักผ่อนด้วย แล้วก็ได้ดูแลลูกด้วยค่ะ เพื่อนๆที่ว่าทำแปลงผักนะคะ อิ๋วเห็นแล้วว่ามีแต่สวยๆเลยค่ะ อิ๋วเองก็ส่วนมากถ้าอยู่ที่บ้านอีกที่หนึ่งนะคะ ก็ ส่วนมากจะเป็นปลูกผักในกระถางค่ะ ปลูกเหมือนกันค่ะ ปลูกผักในกระถาง แต่ว่าจะไม่ได้ปลูกเยอะค่ะ เพราะว่าพื้นที่จำกัดนะคะ แล้วของเพื่อนๆล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง เล่าสู่กันฟังได้นะคะ อิ๋วเองก็ยังพูดไม่ค่อยคล่องนะคะ พูดถูกบ้างผิดบ้างนะคะ ถ้ายังไงก็เป็นกำลังใจให้อิ๋วในการทำคลิปต่อไปนะคะ แนะนำได้ค่ะ ยินดีรับฟังค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนนะคะ
ตัดอันนี้ค่ะ ตัดกิ่งไม้อยู่ค่ะ
หิวข้าวยังป้า หิวข้าวไหม อ่ะเดี๋ยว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 
ឃើញតែកាត់ចែមមានរឿងធម្មតាទេเด้อจ้า กัดยะได้แค่เนี้ยเลย ชเนียมน้องบ้านมาเดิมมาเดิมมายะนะ พอบ้านโมกัดบ้านใจโอ้ออดจะนับนะจ๊ะ สันตะโยกมิดโมกามใจนะเวเจริญนะจ๊ะเวเจริญหรือกับเวออกกำลังจ้ะสันตะโยเลื่อยโมกันใจก็เวกัดตัวเรื่อยๆน้อยเวเตเวก็รู้เธอตัวเรื่อยๆจ้ะ
หมดแรง
อะไรจ๊ะ
หมดแรงแล้วค่ะ นอน
ถ้ามันไม่ไหลคือก็ปิด ระวังกรองนะ
จ้ะกรองเต็มเลย
อย่าไปนอนเนาะ
ค่ะ นอนหลับไม่ได้หรอกเดี๋ยวเข้าหู
นั่นแหละงั้นมันก็เข้าจมูกอีก
ค่ะ โดบก่อนนะคะ ร้อนมาก อันนี้อีกขวดหนึ่ง
อะไรเยอะแยะ เรื่องอะไรเยอะแยะ
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในสวนตอนนี้นะคะ พักดื่มน้ำก่อนค่ะ วันนี้มาช่วยเขา ยกนะคะ ต่อถังน้ำเดี๋ยวดูฝั่งนู้นเนาะ ถึงไหนแล้วยังไม่เสร็จ
ออกไปวาง วางลง โอเค
ไอ้กระเพาะนี่ใบมันสวยดีนะ
ค่ะ สวยมากเลยค่ะ
โอ้ดูอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว ต่อไปนี่ผ้าปิดจมูกต่อไหมลูก เก็บของก่อน
แม่ ท่อเอาท่อขนาดนี้นะครับเสียบใส่ด้วยกันได้เลย ครับ นี่ของบน
ดูขนาดตัวนี้นะ จอบได้ไหมหรืออะไร
จะได้อ่ะแก้ไขได้
อะไรจอบ
ครับ อะไรกล่อง
อยู่นู่น
จบภารกิจสำหรับวันนี้แล้วนะคะ แต่ละคน ตอนเช้ามาอย่างสดใสนะคะ ตอนกลับไปนี่แต่ละคนสะบักสะบอมนะคะ แต่ก็สนุกดีค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าวางระบบน้ำได้แล้วนะคะ มีน้ำเพียงพอแล้วอิ๋วก็คิดว่าเดี๋ยวจะลงต้นไม้เพิ่มอีกค่ะ
เอานี้ไปเก็บก่อน
เพราะไม่งั้นแล้วถ้าเกิดเราลงต้นไม้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีน้ำรด ต้นไม้มันก็จะไม่รอดนะคะ